อันนี้เป็นตำนานของปลาเทลาเทลานนะครับเป็นปลามีขนนะครับโอ้โหแปลก นะครับ ปลาเทลาปลามีขน นะครับหนังสือเรียนตอนปีหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบนะครับเนี่ยฮะเป็นหนังสือเรียน นะครับ นะครับส่วนนั่นเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับทำด้วยเส้นผมของมนุษย์ นะครับเนี่ยครับ อันนี้เสื้อกันหนาวนะครับเสื้อหนาวของขนสุนัขนะครับ นะครับเป็นเสื้อกันหนาว ประดับด้วยเส้นผมมนุษย์ด้วยนะครับ อ๋ออันนี้เครื่องประดับทำด้วยเส้นผมมนุษย์อ๋ออยู่นี่ นะครับแหมเอาป้ายไปติดไว้นั่น ไปติดกับเสื้อกันหนาวแล้วเสื้อกันหนาวอยู่นั่น นะครับ หมูแฝดสยามนะครับ เป็นหมูแฝดสยามงูน้ำสองหัว อันนี้เป็นงูน้ำสองหัวนะครับ อันนั้นอะไร ก้อนผมกลมในกระเพาะวัว นะครับ อันนี้ครับไข่ของนกฮัมมิงเบิร์ดนะครับ มันชื่อบา ไข่นกกระจอกเทศ อันนี้ลูกวัวสองหัวนะครับ ห้ามจับนะครับ อันนี้ก็คือปลาแบสจอมตะกะ นะครับไม่รู้ตะกะไงดูปากก็รู้ว่า คงจะกินแหลก นกจะงอยปากหนึ่งคู่ ละครณละครละครใหม่ โอ้โห อะไรเนี่ยมันเล็กอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็นม้าสามขานะครับ แม่ของบัตท่านนะครับเป็นม้าตัวเมียสภาพปกติทุกอย่างพ่อของมันเป็นม้าแข่งระดับ แชมเปี้ยนนะแต่ว่ามันมีแค่สามขาเองนะครับนี่ม้าจริงเลยนะครับเนี่ยฮะ ม้าสามขา นะครับมีสามขาจริงๆ ม้าสามขานะครับ นะมันมีสามขาจริงๆเลย ลองดูนะครับ เขาบอกว่าคนทั่วไปนะครับจะเห็นสีเหลืองแดงเขียวม่วงและน้ำเงินแตกต่างกันไปเรื่องด้วยสาเหตุอะไรนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับเกี่ยวกับจอภาพภายในตา แต่การเห็นดังกล่าวจะเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของตัวรับสีที่จุดตรงกลางตาที่แตกต่างกันสามสีนะครับเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะลองกดปุ่มนี้ดูนะครับแล้วมันจะอยู่ข้างหน้านะครับลองดูนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับเป็นยังไงนะฮะลองดู เพราะว่าจะเห็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีม่วงและสีน้ำเงินนะครับแตกต่างกันไปนะครับ ลองอีกทีนะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เลยนะครับ มองดูแล้วนะครับไม่เข้าใจนะอันนี้ สามขานะครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังสี่ขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวแล้ว มันยังไง แล้วตัวนี้สามขาแล้วยังไงครับ นะครับอันนี้นะครับก็เป็นหญิงสาวเผ่าซาลานะครับ แล้วริมฝีปากเขาเนี่ย คมใหญ่อย่างนี้เลยนะครับน่าจะเป็นการจำลองขึ้นมานะครับแต่ว่าน่าจะมีจริงนะครับ มาดูนะครับโอ้คนเรานะ ออกงานวัดได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือยูนิคอร์นในร่างของมนุษย์นะครับ รับรองว่ามีจริงนะครับเนี่ยนะครับภาพที่ยืนยันเลยนะครับนั่นนะครับ ยูนิคอร์นในร่างของมนุษย์นะครับ ที่แมนจูเรียประเทศจีนนะครับ นะครับหญิงสาวเผ่าสลากับริมฝีปากกลมใหญ่นะครับ ประภาคาร นะครับแห่งเมืองจุง กิ่งประเทศจีนนะครับ นะครับหัวเป็นเทียนเลยเลยฮะ ก็จะเอาเทียนไปปักไว้ทำไมยังงงอยู่ อันนี้ก็ชายสี่ลูกตานะครับ สังเกตดีๆนะดวงตาก็มีสี่ดวงตา ชายแห่งโซ่ตรวนนะครับ ก็ลองดูนะครับเขาบอกว่า อยู่ในโซ่ตรวนมาสิบสามปีนะครับ เนี่ยฮะ มันอยู่ในกรงนะครับแหมไม่รู้จะขังไว้ทำไมเอาออกมา แม่อยากอยู่ดวงดวงจันทร์นะครับอยู่บนโลกนี่หนักประมาณแปดสิบห้าโล นะครับน้ำหนักนี่ถ้าชั่งตรงเนี้ยจะน้ำหนักบนดวงจันทร์เนี่ย นะครับจะต่างจาก ต่างจากความเป็นจริงนะครับหารสี่นะครับประมาณหารประมาณสี่นะครับผมคำนวณจากน้ำหนักตัวเองนะครับ ที่หนักครึ่งตันนะครับ คนบ้าอะไรนะครับตักหนักห้าร้อยกิโลนะครับ เนี่ยครับ นะครับอันนี้ก็คือชายที่สูงที่สุดในโลกนะครับ สูงสองเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับเนี่ยครับมีเรื่องจริงเลยนะครับมีจอวิดีโอด้วย นะครับ เขาสูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ไม่มีใครทำลายสถิตินะฮะ โอ้โห นะครับ สูงมาก สูงมากเลย
Ripley's quest for the unusual, the strange, and the incredible
นะครับแล้วก็คนที่เล็กที่สุดในโลก
like the one you were in since the early nineteen thirties. They were first referred to as Believe It or Not Auditoriums and have been present since his first auditorium at the Chicago World's Fair in nineteen thirty-three.
สูงสิบเจ็ด นิ้วนะครับ เหมือน นกแก้วเลยนะฮะ อยู่ในกรงนกแก้วเลยครับ
At that time, over two and one half million people paid over one million dollars to see Ripley's collection of oddities and curiosities.
เกิดในสมัย โบราณ อันนี้
One of the many reasons for the popularity of Ripley's collection, which has sustained over these many years,
นะครับเขา ว่าจอม ตะกะเลยนะ ที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับประวัติศาสตร์ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ ชมนะ ครับ
not just at faraway places, but right here at home.
ดูหน้าตานะ อันนี้หนุ่มสำอางนะหุ่นโครงกระดูกนะครับ ก็ ชายร่างผอมที่สุดในโลก นะครับโอ้โหสร้างได้มีชีวิตมาก เด็กน้อยผู้เสียชีวิตด้วยโรคชรานะครับ อันนี้ก็เตียงตะปูนะครับ อยู่กับตะปูนะครับชีวิตเขา
Was hesitant about appearing in public. This film was made to promote the company that manufactured his shoes, size.
ลงเข้าไปได้ยังไงฮะลูกบิลเลียด นะครับสามลูกนะครับเป็นบอลสามลูกบอล บอลสามลูกนะครับแต่มันเป็นลูกบิลเลียด นี่ก็จะออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะออกไปถ่ายรูปด้านนอกนะครับเป็น นี่ก็ทางออกของซิตี้นะครับ